ยินดีต้อนรับสู่รอบรู้กฎหมายแรงงานและกฎหมาย PDPA รวมประเด็นข้อสงสัยด้านกฎหมายแรงงาน แนวปฏิบัติเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายแรงงานและกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เรียนรู้ด้วยภาษาง่ายๆ เน้นในเชิงการบริหารจัดการที่ทั้ง เอช อาร์ ผู้บริหารผู้จัดการและหัวหน้างานทุกคนต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง ไปส่งไปรษณีย์ที่ต้องจ่าหน้าผู้รับและระบุหมายเลขโทรศัพท์ไปด้วย ทางไปรษณีย์อ้างฐานประมวลผลข้อมูลเรื่องใดครับ ผมอยากให้ท่านไปทบทวนใน อี พี หรือจะไปดูสื่อการเรียนรู้สื่อความรู้ใดๆที่บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขาพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องฐานประมวลผลข้อมูลไว้สักนิดหนึ่งนะครับ คือเราจะได้นำมาปรับใช้กับเคสที่เราเจอว่าเราจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลใดในการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคู่ค้าก็ตามแต่นะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องจากเคสก่อนหน้า ซึ่งมีประเด็นว่าหากเราไปส่งไปรษณีย์แล้วทางที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยจะขอให้ผู้ส่งระบุชื่อที่อยู่รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับปลายทาง ซึ่งแน่นอนว่าชื่อที่อยู่รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับปลายทางเนี่ยมันเป็น personal data หรือมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลที่จะต้องขอความยินยอม แต่ในกรณีแบบเนี้ยมีประเด็นว่าทางไปรษณีย์ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นผู้รับปลายทางหรือเปล่า บางท่านก็ตอบว่าโอ้ยถ้ามันจะลำบากขนาดนั้นเนี่ยทางไปรษณีย์ก็ปฏิเสธไม่ขอรับหรือไม่ให้บริการไปเลย ซึ่งจริงๆมันก็น่าคิดตามนั้นนะฮะ เพราะว่าถ้าผู้ส่งเขาไม่ได้ระบุข้อมูลผู้รับปลายทางอย่างที่ว่าเนี่ย ทางไปรษณีย์เขาจะรับแล้วมาส่งให้ได้ยังไงล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วผู้รับปลายทางคือใครถูกต้องไหมครับ เอาลองนึกดูง่ายๆนะ ผู้รับปลายทางแล้วเราจะต้องขอเขา ขอความยินยอมเขาขอชื่อนามสกุลแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องของผู้ส่งที่จะต้องคุยที่จะต้องตกลงกับทางผู้รับปลายทางมาขอความยินยอมมาให้กับทางไปรษณีย์ถูกต้องไหมครับ ทางไปรษณีย์เองเนี่ยจริงๆแล้วก็จะสามารถอ้างฐานอันหนึ่งได้ ในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือว่า Data Controller นะ ก็คือฐานประโยชน์อันชอบธรรมของตนเอง ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้จัดส่งที่ให้บริการครับ เพราะถ้าผู้ส่งไม่ระบุข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับปลายทางเนี่ยมันก็จะส่งถึงปลายทางได้ยังไงครับ เมื่อส่งไม่ได้ไอ้พัสดุไปรษณีย์และเอกสารทั้งหลายก็ต้องตีกลับไปถึงผู้ส่งต้นทางถูกต้องไหมครับ คราวนี้ผู้ส่งต้นทางเนี่ยก็ต้องระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเช่นเดียวกันครับ เพื่อถ้ามันเกิดปัญหาแบบเนี้ยก็จะได้จัดส่งคืนให้กับผู้ส่งต้นทาง เนื่องจากไม่มีผู้รับปลายทางนั่นเองนะฮะ ทบทวนอีกนิดหน่อยนะครับว่า ข้อมูลชื่อที่อยู่ของบริษัทองค์กรหรือห้างร้านใดๆเนี่ย ตามกฎหมาย pdpa เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลที่จะตกอยู่ในความคุ้มครองของกฎหมายฉบับนี้นะครับ เพราะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคุ้มครองเฉพาะข้อมูลบุคคลธรรมดา และต้องเป็นคนที่มีเรียกว่ามีสภาพบุคคลคือไม่ได้เสียชีวิต นั่นเองนะฮะ ฐานประมวลผลข้อมูลเรื่องประโยชน์อันชอบธรรมเนี่ยมีข้อที่จะต้องพิจารณาเยอะมาก เอาไว้เดี๋ยวเรามาทยอยคุยในเรื่องนี้โดยใช้เคส มาเป็นตัวอย่างก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ